ในเคสของการเป็นต่างด้าวในต่างแดนเราเหมือนกับพม่าในเมืองไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คนไทยมาจากที่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผู้หญิงไทยที่มาจากเมืองไทยเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นอย่างว่ามาอย่างเดียว เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นคนชั้นชาติที่โง่อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนน Mantanee Nancy ค่ะ ก็กลับมาจะเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แนนจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของการโดนบูลลี่ หรือว่าการเป็นต่างด้าวในต่างแดนไหมที่กับการที่เราคนไทยคนหนึ่งที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งวันนี้เรื่องที่แนนจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหรือว่ามาถ่ายทอดประสบการณ์ที่แนนเคยได้รับ หรือว่าประสบการณ์ที่แนนเคยแบบโดนกระทำหรือว่าประสบการณ์ต่างๆนานานะคะแนนก็จะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ซึ่งอันหนึ่งแนนอ้างอิงแล้วนะคะ ว่าเป็นประสบการณ์ของแนนล้วนๆนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลอื่น แต่ละคนอาจจะเจอหรือว่าสัมผัสกับเรื่องราวที่มันแตกต่างกันไปนะคะแนนก็จะมาเล่าในส่วนของแนนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงแนนก็ฝากคลิปนี้กันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยค่ะว่าการที่คนไทยคนนึงย้ายมาอยู่ต่างแดนเนี่ย เราจะต้องโดนคนผิวขาวพวกยุโรปเนี่ยโดนแบบบูลลี่เหมือนกับในข่าวที่เราเคยได้ยินตอนนี้ไหมว่าเนี่ยโดนเหยียดสัญชาติ โดนบูลลี่ โดนกระทำต่างๆ นานานู่นนี่นั่น แนนซึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีในยุโรปนะคะแนนก็จะเอาประสบการณ์แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ สำหรับแนนนะคะแนนก็จะขอเล่าในส่วนของประสบการณ์ของแนนที่แนนอยู่มาเพราะแนนอยู่เยอรมันมาประมาณ10กว่าปีแล้วใช่ไหมตอนที่แนนย้ายมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีใหม่ๆอ่ะแนนก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะแอนตี้คนเอเชียขนาดนั้น อันนี้แนนขอพูดในเคสก่อนที่จะมีโควิดก่อนนะคะ ในเคสของการเป็นต่างด้าวในต่างแดนเราเหมือนกับพม่าในเมืองไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่แนนย้ายมาอยู่ด้วยความที่ภาษาเรายังแบบไม่ได้มาก เราไม่ได้ออกไปสู่สังคมอะไรมากนัก ก็คือไปโรงเรียนอยู่กับ คุณป้าอยู่กับครอบครัวป้าอะไรเงี้ย แล้วพอหลังๆเข้าพอเหมือนกับแยกออกมาจากครอบครัวป้า ตอนนั้นมามีแฟน พอมามีแฟนแล้วก็เริ่มเข้าสังคมคนฝรั่งมากขึ้น เริ่มเข้าไปในสังคมของการเริ่มที่จะทำงานและ ตอนนั้นสำหรับแนนนะ ตอนที่เริ่มทำงานอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก เพราะว่าเหมือนกับภาษาเราก็ยังไม่ได้เก่ง แต่ว่าพอไประยะหลังๆเข้าตอนนี้ที่ทำงานน่ะแนนมีความรู้สึกว่าเราเริ่มไม่สนุกละพอเวลาเราพูดผิดพูดถูกเนี่ยเขาก็จะแบบหัวเราะเราหรือว่าอะไรหรือแต่คนอยากจะบอกว่าฝรั่งที่เขา มีการศึกษามีแบบเหมือนกับมารยาทที่ดีอะไม่ใช่เกี่ยวกับการศึกษาเดียวต้องมองว่าเป็นมารยาทด้วย เขาจะไม่มานั่งหัวเราะเรานะ ในการที่เราพูดผิด หรือว่าฝรั่งที่มีโลกทัศมีโลกหรือว่าทัศนคติที่กว้างอะ เขาก็จะไม่มานั่งดูถูกหรอกว่าเออคนไทยมาจากที่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีฝรั่งที่อยู่ในโลกแคบอยู่ที่จะมองว่าผู้หญิงไทยที่มาจากเมืองไทยเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นอย่างว่ามาอย่างเดียว เป็นนู่นเป็นนั่นเป็นคนชั้นชาติที่โง่อะไรเงี้ยก็เคยก็ยอมรับว่าส่วนตัวเคยเจอนะคะ เพราะเหมือนกับบางครั้งอ่ะเราทำงานหรือว่าเราเวลาใน เขาเรียกว่าในลักษณะเวลาเราไปทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วภาษาเราแบบเหมือนกับไม่ได้เก่งมากพอเราพูดภาษาแบบภาษาเยอรมันเราไม่ได้เก่งออกเสียงออกสำเนียงไม่ถูกต้องเนี่ยฝรั่งบางคนอ่ะเขาเหมือนกับมีความคิดแล้วว่าเราเป็นพวกที่แบบไม่ค่อยฉลาดอ่ะพูดภาษาเยอรมันไม่ได้พูดภาษาของเขาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่นมองว่ากลุ่มชนเหล่านั้นยังเป็นกลุ่มน้อยอยู่นะคะที่เขามีทัศนคติที่ลบเพราะว่าถ้าคนที่มีทัศนคติที่บวกหรือว่าโลกทัศน์ที่กว้างแล้วอะเขาก็จะไม่คิดแบบนั้นเพราะว่าคนเยอรมันหลายคนที่เขาแบบเดินทางท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปบ้านเรามาไปเวียดนามมาไปกัมพูชามาไปพม่ามาเขาก็มองว่าเราก็อยู่ในโลกที่แบบใกล้ที่จะเท่าเทียมกับเขาแล้วการพัฒนาของคนมันก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย มันอยู่ที่ว่าเราไปในอยู่จุดชุมชนไหนเราไปเจอคนแบบไหนแล้วก็เราสามารถจะปรับเปลี่ยนความคิดความรู้สึกเรายังไงจำได้ตอนแรกๆเนี่ยก็แบบเครียดซีเรียสเนาะว่าเขาแบบจะมองเราว่าเป็นชนชั้นล่างอะไรเงี้ยซึ่งพอเราทำใจได้หรือว่าเราอยู่มาสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะเคยชินเราก็มองมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เป็นชนกลุ่มมากที่แบบเหยียดเราในเรื่องของการที่เราเป็นแบบชนชั้นล่างเพราะว่าเป็นคนเอเชียใช่ไหม ก็นั่นแหละมันอยู่ในเรื่องของการทำใจถามว่าเคยเจอไหมก็อย่างที่บอกนะคะเคยเจอในส่วนของปัจจุบันโลกที่นันทำงานอยู่ในปัจจุบันสังคมเพื่อนร่วมงานในปัจจุบันน่ะถามว่าเจออีกไหมก็เจอนะคะแต่ว่านันเลือกที่จะไม่สนใจเพราะว่าคนเหล่านั้นนันมีความรู้สึกว่า เขาแค่เข้ามาในชีวิตเราช่วงประเดี๋ยวประดาวก็คือเป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่แบบว่าบางคนเท่านั้นเพื่อนร่วมงานเรามี100 คนแต่ว่าคนที่มีทัศนคติที่แย่กับเราแค่ 3-4 คนเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เอามาใส่ใจ ในความคิดมากอะไรเงี้ยเขามีแบบคำพูดที่แบบแย่ๆเรารู้สึกเสียเซลล์ไหมมีค่ะมีแต่ว่ามันก็ปรับเปลี่ยนไปได้ด้วยวัยอายุเราเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเรารู้สึกชินชาหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะคะอย่างของนั้นก็คือยังมีความรู้สึกอยู่ว่าคนยุโรปน่ะหรือว่าชาวเยอรมันในบางกลุ่มในบางคนเท่านั้นนะคะที่มองเราคนเอเชียคนไทยเป็นชนชั้นล่างค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่เราแหละที่เราพยายามที่จะปรับตัวให้เคยชินหรือว่าให้มองเป็นอากาศธาตุซะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆนะพอเหมือนอย่างเราเป็นแต่งงานกับฝรั่งอ่ะเราไปเมืองไทยอ่ะเขาก็ มันก็ทำตัวยากนะบางทีก็บอกว่าเมียฝรั่งฝรั่งไปเอามาจากไหนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ ไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้ทั้งความคิดคนไทยหรือว่าทั้งความคิดของฝรั่งที่เราอยู่ที่นี่ว่าเขาจะคิดยังไงหรือว่าเขาจะมองเราแบบไหนสำคัญก็คือคนรอบข้างเราที่แบบสำคัญกับชีวิตเราแฟนเราครอบครัวเราโอเคกับเราแล้วก็เพื่อนเราอะไรเงี้ยโอเคกับเรานะว่าแค่นั้นน่ะก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยก็เลย เลือกที่จะมองข้ามการโดนเหยียด กับการที่เราเป็นประชากรชั้นล่างในยุโรปไปนะคะแนนทำแบบนี้แล้วแนนมีความรู้สึกว่าแนนสบายใจขึ้นนะคะทุกคน ก็นั่นแหละก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ว่าสังคมการบูลลี่คนเอเชียที่แนนพบเจอมาอะไรเงี้ยมันไม่ได้หนักนะคะ มันไม่ได้หนักเหมือนที่ประเทศอเมริกาที่เราดูข่าวอะไรเงี้ย แล้วแนนก็คิดว่าอาจจะไม่ได้หนักทุกเมืองก็ได้ที่ประเทศอเมริกาเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแนนก็เอาในส่วนของประสบการณ์ของแนนนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวที่แนนได้จะเจอมาแล้วก็มองว่ายังไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนนก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่า แนวทางของการดำรงชีวิตของเราในต่างประเทศอะถ้าเราแบบว่าปรับในเรื่องของวัฒนธรรม ปรับในเรื่องของสภาพต่างๆ อากาศนู่นนี่นั่นได้เนี่ย เราก็จะอยู่ในสังคมของคนเยอรมันได้แบบมีความสุขอะเพราะบางสิ่งบางอย่างอะคนไทยเรายังแบบไม่ได้ปรับยังไม่ได้เคยชินอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาฝรั่งเหมือนสมมตินะแนนเคยมีที่แบบแนนไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานใช่ไหมกินข้าวในที่ทำงานใช่ป่ะแล้วแนนก็ตักเป็นข้าวมาแล้วก็ตักเป็นไก่นะหน้าอกเนี่ยแล้วแนนก็เอาช้อนเนี่ยหั่นไก่ แล้วทีนี้เพื่อนฝรั่งแนนก็บอกแนนว่า แต่อีเพื่อนคนนี้ก็คือเหมือนเพื่อนร่วมงานนางก็ไม่ค่อยรักแนนเท่าไหร่หรอกนางก็เฉยๆแต่ว่าก็คือเหมือนวันนั้นนะพักพร้อมกันก็เลยไปกินข้าวใช่ปะก็นั่งกันหลายคนแหละแต่นาไปกันนางสองคนแล้วนั่งกินไก่ แล้วทีเนี้ยนางก็บอกนะว่า ก็เขามีมีดไว้หั่นไก่ เธอจะเอาช้อนไปหั่นไก่ทำไมนึกออกปะเวลามันเป็นไก่เหมือนไก่เนื้อสเต็กอะแต่ว่าเรากินกับข้าวอะแล้วเราก็ชินด้วยการที่เอาช้อนหั่นไก่อะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่า คือนางมองว่า ถ้าเราคิดในเรื่องบวกเขาหวังดีกับเรา เขาบอกเราแบบนั้น เราจะได้รู้ว่ามีดมีไว้หั่นไก่ ไม่ได้ช้อน ช้อนไม่ได้มีไว้หั่นไก่อะไรเงี้ย แต่ถ้าบางคนที่แบบคิดเหมือนกับประมาณว่า negative ติดลบอีเพื่อนคนนี้หักหน้าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็พยายามปรับเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ มองซะว่า ผิดเป็นครูเขาสอนเราอะไรเงี้ย เราก็จะเข้ากลมกลืนกับวัฒนธรรมในต่างแดนได้ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเวลาเราเป็นคนไทยเนาะบางทีหลาย ๆ อย่างอะเรายังต้องปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากับสังคมของประเทศนั้น ๆ ที่เราไปอยู่เนี่ย ถ้าเขาบอกเราเขาแนะนำอะไรเรามาก็รับฟังไว้มันก็ไม่แย่เนาะมันก็เป็นอะไรที่ให้ความรู้ให้อะไรเพิ่มเติมกับเราด้วย พอเราไปใช้ชีวิตเนี่ยเราก็จะได้ใช้ชีวิตในต่างแดนอย่างมีคุณภาพได้อะเราก็จะได้แบบกลมกลืนในวัฒนธรรมต่าง ๆ ของเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่แนนแค่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อว่าใครที่มีญาติๆอยู่ต่างประเทศแล้วก็เป็นห่วงในเรื่องหลาย ๆ อย่าง ก็อยากจะบอกว่าการบูลลี่ หรือว่าการที่เราเป็นต่างด้าวในต่างแดน การที่เราปรับตัว ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามในส่วนหนึ่งของเราด้วยเนาะแล้วก็การบูลลี่ที่ฝั่งยุโรปมันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นไม่ได้เป็นแบบที่ข่าวหรือที่ให้เพื่อนๆเป็นห่วงหรือว่าอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทางบ้านเนี่ยเขาก็ถามมาว่าเฮ้ยที่ยุโรปมันเป็นเหมือนที่อเมริกาไหมการบูลลี่คนมันหนักหนาสากรรจ์ขนาดนั้นไหมก็เอาจริงอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ หลังจากที่ ใช้ชีวิตมา 1 ปีเต็มๆกับโควิดเนี่ยแนนยังไม่เคยเจอนะคะ กลับไปที่ทำงานก็ไม่ได้เจอฝรั่งแบบกระแนะกระแหน เรื่องเกี่ยวกับว่าเอเชียนำโรคนู่นนี่นั่นมาให้นะแนนยังไม่เจอ ก็แนนคิดว่ามันก็คงไม่น่าจะโหดร้ายไปซะทุกที่หรอกค่ะ ก็ทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ขอให้โควิดหมดเร็วๆเนาะ เราจะได้แบบไปเจอไปเที่ยว แนนก็จะได้แบบพาเพื่อนไป vlog ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมนอกบ้านบ้างอะไรบ้างนะคะ วันนี้แนนก็ไปแล้วเป็นคลิปสั้นๆ จบคลิปแล้วนะคะแนนก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามรับชมกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อยู่กันนานๆนะคะ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้แนนด้วย แล้วก็แนะนำคอนเทนต์กันเข้ามาได้นะคะ ว่าอยากให้แนนทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจ พี่แนนทำนู่นทำนี่ทำนั่นสิแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้แนนไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ